สวัสดีครับ มาพบกับเพจ Aof Amulet เหมือนเดิมนะครับนี่จะมาแกะกล่องซองพระเหมือนเดิมพี่ มาดูกันข้างในเป็นพระอะไรนะครับ ห้ามเอา พวกสลีปเข้ากล้องนะครับเดี๋ยวมันจะ โดนติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ใครมีวัตถุมงคลจะแบ่งปันหลังไมค์หลังบ้านได้เลย รับเช่าไม่อั้นนะครับ รับเช่าวัตถุมงคลที่นิยมตามหลักสากลทุกเกจินะครับลองส่งรูปมาได้ ใครอยากแบ่งวัตถุมงคลก็หลังไมค์มาเดี๋ยวส่ง ขึ้นเพจ Facebook ให้ อ๋อนี้รูปปู่เที่ยงนุ่มนาฟิล์มล้างมือ ฉากหิ้งเต็มก็เรียกฉากหิ้งเต็ม จะมีเห็นหลอดไฟกับไม่เห็นหลอดไฟนะครับ วัตถุ สำนักบ้านมีดีเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นยุคมียุคต้นยุคกลางยุคปลายถ้าเป็นยุคต้นจะเป็นถ่อหัวแตกกระดาษหนังไก่ ถ้าเป็นยุคกลางก็เป็นกระดาษหนังไก่แต่เป็นถ่อหัวกลมนะครับ ถ้าเป็นแล้วถ้ายุคปลายก็เป็นแบบนี้ยุคปลายก็มีฟิล์มล้างมือฟิล์มธรรมดานะครับเขียนเลย ทั้ง3ยุคนี้เขียนลายมือโดยอาจารย์ป่องทั้งหมด ถ้าลายมือปู่เที่ยงเล่นกันแสงขึ้นไปแล้วนะครับหมึกจะแตกต่างกันไป นะครับนี่อันนี้ก็เป็นปู่ทวดเดี๋ยวเราลองทักหาเจ้าของก่อนนะครับ รับเช่าหมดนะเดี๋ยวกล่องต่อไปมาดูกล่องต่อไป ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันหลังไมค์ได้เลย นะครับรับเช่าไม่อั้นรับเช่าไม่อั้นนะครับ เรามีแบ่งปันไลฟ์สดเพจพระเครื่องเข้าไปกดติดตามได้นะครับเข้าไปกดติดตามได้ เข้าไปกดติดตามได้ นะครับ เรามีแบ่งปันไลฟ์สด ไปกดติดตามเพจ Facebook ไว้ เวลามาไลฟ์มาแบ่งปันวัตถุมงคลได้ไม่พลาด พี่กดติดตามผมมาผมก็กดติดตามพี่กลับเหมือนกันไม่ต้องห่วง อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อไปแน่เลยเนี่ย หลวงพ่อไปหลวงพ่อไป วัดกำแพงตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยพี่ ตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยพ่อไปอ๋อโอ้ยอันนี้ผิวเทพ ผิวเทพองค์นี้ผิวเทพ โอ้โหนี่เดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นอะไรให้ดู ผิวเทพจัดตรงนี้ ผิวไฟแดงๆเลยดู หายากมากหายากมากผิวเทพพ่อไป จอบสี่กำลังแรงเลยพี่ตอนนี้ ใครมีทุนทรัพย์ผมแนะนำให้เก็บเปิดอีกกล่องหนึ่ง ขนาดจอบสามได้เงินหมื่นกว่าแล้วพี่หมื่นต้นๆต้องมีจอบสามเนี่ย เขาไปน่าเล่น ทุกอย่างบนโลกนี้ทุกท่านจำไว้เลยอะไรที่หายากสร้างน้อยแพงหมด อะไรที่หายากสร้างน้อยแพงหมดทุกอย่างบนโลกนี้ นะครับลองสังเกตดู เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บพระที่แบบว่าหายากสร้างน้อย พิธีดีเจตนาดีเล่นหมด พวกพระที่แบบเซียนสร้างเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นนะครับผมจะเล่นว่าทางวัดสร้างหลัก ผมจะเล่นทางวัดอย่างเดียวทางวัดสร้างอย่างเดียวไม่เล่นพวกแบบว่าเซียนสร้าง อันนี้มาดูอะไร อันนี้ผมว่าไปวะเนี่ย นี่อะไรวะไม่ส่งมาวะ งง อันนี้เป็นเนื้อทองแดงธรรมดา โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวท่าน ใครอยากได้วัตถุมงคลไหนเดี๋ยวผมขึ้นเพจขึ้นอะไรให้ไปกดตามไว้ เดี๋ยวแบ่งปันประมูลไลฟ์สดพูดคุยเรื่องพระเครื่องใครอยากสอนดูให้ผมสอนดูรายการไหนไปกดตามเพจไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยสวัสดีพี่ทุกท่าน เคารพให้เกียรติทุกท่านสวัสดีครับ